กวาดปัดขัดถูและทำความสะอาดพระธาตุดอยสุเทพก็เป็นปีที่ สี่ แล้วค่ะ นักวิ่งในจังหวัดเชียงใหม่กว่า สองร้อย คน ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งจัดเป็นประจำเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วค่ะ โดยมีการรวมตัวกันที่ลานอนุสาวรีย์ลานครูบาศรีวิชัยเชิงดอยสุเทพ จากนั้นก็ทยอยการวิ่งขึ้นไปยังพระธาตุดอยสุเทพ รวมเป็นระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร เพื่อขึ้นไปกวาดปัดขัดถูเช็ดทำความสะอาดบริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ รวมไปถึงการล้างทำความสะอาดครั้งใหญ่ โดยทำการล้างคราบสกปรกที่สะสมมานานตั้งแต่ปีที่แล้ว เพื่อให้วัดพระธาตุดอยสุเทพสะอาดนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เชิงวัฒนธรรมแห่งหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ต้องขึ้นไปกราบไหว้พระบรมธาตุดอยสุเทพ เมื่อบริเวณสถานที่มีความสะอาดก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จัดเป็นประจำทุกปีในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราชค่ะ